มาออกแล้ว ขณะนี้ เจ้าฉัตรมงคลเป็นตัวนำ เจ้าเลโอเป็นตัวที่สอง สิงห์ภูพานที่สามถัดไปเป็นสุขใจและเจาะใจ ที่ปลายสีเจ้าฉัตรมงคลยังเป็นตัวนำสิงห์ภูพานเป็นตัวที่สองเจ้าเลโอที่สามถัดไปเป็นสุขใจและเจาะใจ ไปสามเจ้าฉัตรมงคลยังเป็นตัวนำสิงห์ภูพานเป็นตัวที่สอง เจ้าเลโอที่สามถัดไปเป็นเจาะใจและสุขใจ ไปสิบอกทางตรง เจ้าฉัตรมงคลยังเป็นตัวนำเจ้าเลโอเป็นตัวที่สองเจาะใจที่สาม ที่ ไปเก้า เจ้าฉัตรมงคลยังเป็นตัวนำคู่กับเจ้าเลโอเจ้าเลโอผ่านมาเป็นตัวนำแล้วเจ้าฉัตรมงคลเป็นตัวที่สองสิงห์ภูพานเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่สอง เจ้าเลโอหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหกสามวินาที สิงห์ภูพานหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดศูนย์สองวินาที เจ้าฉัตรมงคลหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดเจ็ดสามวินาที เจ้าเลโอหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหกสามวินาที สิงห์ภูพานหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดศูนย์สองวินาที เจ้าฉัตรมงคลหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดเจ็ดสามวินาทีครับ